สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบัสทัวร์บายโซเลนะครับวันนี้โซเลก็จะมาแนะนำรถโดยสารอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ให้บริการอยู่ในบขส.สุรินทร์ของเรานะครับผมก็คือวินมอเตอร์ไซค์ตุ๊กตุ๊กแล้วก็แท็กซี่นะครับผมที่ให้บริการที่บขส.สุรินทร์นะครับผมนะครับผมเราจะ มาชมบรรยากาศนะครับรถตุ๊กตุ๊กมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็แท็กซี่นะครับผมอันนี้นะครับ ก็เริ่มจากวินมอเตอร์ไซค์ก่อนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาก็จะจอดให้บริการที่บขส.สุรินทร์นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะ เป็น ป้ายราคาแสดงอัตราค่าโดยสารนะครับผมที่ ว่าไปที่ไหนยังไงนะครับเริ่มจากต้นทางบขส.นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอัตราค่าโดยสารนะครับซึ่งพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาก็ได้ แจ้งไว้อย่างละเอียดเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับใครที่ จะไปที่ไหนนะครับผมตรงนี้เขาก็จะบอกค่าโดยสารไว้เลยนะครับชัดเจนมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับว่าที่จอดรถจักรยานยนต์ซึ่งจะอยู่ตรงหัวมุมปากทางออกบขส.นะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับผมช่วงนี้พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ออกให้บริการลูกค้าอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็ อาจจะน้อยๆหน่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของพี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับผม นะครับถัดไปก็จะเป็น ตุ๊กตุ๊กนะครับผมตุ๊กตุ๊กนี่นะครับตุ๊กตุ๊กที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับผมก็จอดให้บริการเหมือนกันนะครับผมก็บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมอยู่ที่ว่าสามล้อเครื่องนะครับก็จะมีป้ายนะครับ ก็จะมีป้ายบ่งบอกนะครับนี่นะครับผมก็สามล้อเครื่องนะครับผมหรือตุ๊กๆนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับก็จะจอดให้บริการที่สถานีขนส่งบขส.สุรินทร์นะครับผมนี่นะครับก็จอดให้บริการนะครับพี่เขาก็จอดรอลูกค้าอยู่นะครับผมก็บริการตลอด 24 ชั่วโมงใกล้ไกลนะครับพี่เขาก็ให้บริการนะครับผมซึ่งในส่วนตรงนี้พี่เขาก็มีอัตรา ค่าโดยสารนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ยังไงนะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็น ป้ายบ่งบอกราคาที่ชัดเจนนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะมีป้ายอัตราค่าโดยสารนะครับว่า ไปที่ไหนยังไงนะครับผมเขาก็จะมีอัตราค่าโดยสารไว้ ให้นะครับชัดเจนมากนะครับผมอันนี้ก็เป็นลำดับนะครับลำดับป้ายนะครับ ลำดับป้าย ลำดับป้ายลำดับวินนะครับผม <laughs> พี่เขาก็มานะครับผมก็อาจจะมีแบบเล็กน้อยนะครับผมนี่นะครับรถสวยทุกคันเลยนะครับผมใครอยากนั่งตุ๊กๆนะครับก็มีให้บริการนะครับก็มีให้บริการเหมาเหมือนกันนะครับเหมารับเที่ยวนะครับเหมาเที่ยวนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็ นี่ได้เลยนะครับผม ตุ๊กๆนะครับผมก็จะให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ งานช้างก็ใกล้จะมาแล้วนะครับผมก็สามารถใช้บริการได้เลยนะครับผม และอีกหนึ่งรถโดยสารสาธารณะที่ให้บริการนะครับก็คือรถแท็กซี่นะครับผมแท็กซี่ก็ที่บขส.สุรินทร์ของเรานะครับก็มีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมใกล้ไกลนะครับพี่เขาก็ให้บริการเหมือนกันนะครับในส่วนตรงนี้นะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็น ป้ายที่จอดรถแท็กซี่นะครับผมแท็กซี่มิเตอร์นะครับใกล้ไกลนะครับผมก็สามารถสอบถามได้นะครับผมก็มีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมในส่วนตรงนี้งานช้างก็ใกล้จะเข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถใช้บริการได้นะครับผมใครอยากมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ต้องการจะไปพักหรือที่ไหนก็ตามนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตุ๊กแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับก็ มาเที่ยวงานช้างก็จะ มี รถโดยสารนะครับบริการเต็มที่นะครับผมนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเป็นกำลังใจให้กับช่องบัสทัวร์บายโสเลในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับผม